มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเด้อพี่น้องเด้อควักเอาเอิ้นเอาพี่น้องข่าวอุ๋งอิ๋งมาแล้วพี่น้อง เออ
โอ้จังไหนจังไหน
ฮะ เอาฮะแล้วคนเพิ่นว่าอยากเบิ่งข่าวลูกสาวเนาะเบิ่งนี่ก็มาแล้ว
โอ้โห
อืม
อยากเบิ่งข่าวลูกสาว
แม่นบ่เบิ่งผู้อื่นสิเบิ่งข่าวลูกสาวอุ๋งอิ๋งมาฮอดแล้วพี่น้องข่าวอุ๋งอิ๋งล่ะพี่น้อง แล้วบ่ได้มาซื่อๆพร้อมเด้แอดมินน้อย
เอาแนวใด
เอาโศกเอาลาภมาฝากพี่ตอนน้องพร้อม
เอาจังไหนจังว่าซั่น
น้องอุ๋งอิ๋งบอกชัดเจน
ว่าจังไหน
สามสามมาแท้
สามสามมาแท้โอ้แสดงว่าเจ้าขอไปเห็นคลิปเดียวกันขอแท้เลยอาจารย์มอสอาจารย์มอสอาจารย์มอสสตูดิโอเพิ่นลงคลิปไว้พยาผานเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆพี่น้องโอ้โหเรียกว่าเกิดมาแอดมินหน่อย
งวดนี้ล่ะ แมน อืม อืม
บ่แม่นเว้าโพด
อหย่าง
บ่ทันได้เคยเห็น
เห็นอย่างเดียวนี่
เห็นไข่แฝด ปกติแล้วคนแฝดเห็นอยู่งัวแฝดเห็นควายแฝดเห็นแต่ไข่แฝดบ่บอกตามตรงเลยว่าบ่ทันเคยเห็นพยาผาน
อืม อืมข้อยก็บ่เคยเห็น
แม่นบ่
เออ
ว่าหันเถียงกันสุว่าสิได้มาอัดคลิปพี่น้องเถียงกันเกือบตาย
อืม อืม
เรื่องไข่แฝดนี่ล่ะ มันเป็นจังไดพยาผาน
ฮะ
มันเป็นจังได
ก็น้องตอกอยู่นี่ไข่แฝด
ไข่แฝด
อืม
ถือว่าเป็นครั้งแรกถ้าน้อง
ไข่ไก่เด้พี่น้อง
ไข่ไก่
ฟังให้ดี ไข่ไก่แฝดข่อยบ่เคยเห็น
ไข่ไก่แฝดอืม
อืมแต่ว่าไข่ดาวอื่นแฝดเจ้าอาจจะเคยเห็นอยู่ดอก เอาเป็นหยังอีก คือจังไข่เห็ดละโงกจังซี่แหม
เจ้าหมายถึงไข่อีหยัง
ก็ไข่เห็ดละโงกนี่ฮะลางเทียมันเกิดซ้อนกันนี่ไข่เห็ดเฟี้ยงจังซี่แหม
โอ้
สองอันสามอันมีหอดห้าพุ่นตัว แตกนอออก
เอามื้อนี้มาบอกเรื่องไข่ว่าซั่นเถอะ
ครับ
บ่เครียดบ่เครียดญาติพี่น้องเครียดเพราะว่าช่วงนี้ข่าวสารในวงการหมอลำหมอลำโอ้ยหันไปทางใดพยาผาน
อืม
ข่อยอ่อนซ่อน
เออ เป็นหยัง
ร้อนระอุ หันมาเบิ่งข่าวลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งบอกงวดนี้มาแน่ว่าซั่นอาจารย์มอดเป็นคนโพสต์ได้นี่
ครับ อืมอืม
อุ๋งอิ๋งบอกงวดนี้มาแน่ว่าซั่นเอาขอไปเบิ่งคลิปวิดีโอพี่น้องโอ้โหเรียกว่าไข่แฝดเพคำผาน
อืม
สามหน่วย
อืม
ได้หกฟอง เป็นไข่แดงหกฟองเพคำผานแต่ว่าไข่นี่หกอ่าสามหน่วยสามฟอง
ครับ อืม ครับ อืม
แม่นบ่ เคยเห็นบ่เจ้า
เจ้าบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นบาดที่นี่ลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าจังไดเพคำผาน
อืม
อันเบิ่งคลิปวิดีโอแหมป้าดถึงถูกข่อยคนคิงลูกข่อยเห็นหน้าลูกสาวเว้า
อืม
สามสามแหมเพิ่นผาน
สามสาม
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 ก็คือหมายถึงว่าแฝดทั้งสามหน่วยที่น้องตอกพี่น้อง เอาเอารูปไปเบิ้งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งเบิ้งคลิปหน่อยหนึง
ลงคลิปน้อยหนึ่ง
อืม
ก็ต้องเบิ่งน้อยหนึ่งแหละพยาผานเพราะว่าเพิ่นลงคลิปบ่บ่ยาว
เออ สาม
สามสาม
เออ
สามสาม
นี่
งวดนี่แหละ
เอาเป็นจังไดบัดที่นี่
อืม
เออ พี่น้องกะแปลกเด้ หรือว่าเขาเฮ็ดขนาดนี้ละบ่ไข่คู่มือนี่แม่หรือว่าวิทยาวิทยาศาสตร์เขาเฮ็ดได้
เพิ่นเลี้ยงไข่บ่หรือจั่งใด
แบบว่าไข่หนึ่งฟองมีสามารถมีไข่แดงสองฟองได้ละบ่เพราะว่าน้องตอกออกมาสามหน่วย
ไข่ อื ม อืม
เป็นแฝดทั้งสามหน่วยก็คือมีไข่แดงนี่อ่าหน่วยละสองแดง
อืม
ทุกอัน
อืม
จังสี่แม่สามหน่วยนั่นเป็นหกหน่วยแดง
อืมอืม อืม
หลายๆคน เอฟ ซี แฟนคลับว่า สามหน่วยเอ่อต่อออกมาเป็นหกแดงเป็นสามหก
อืม
เออ บางคนก็บอกว่าอ่าศูนย์สามหกบางคนบอกว่าหกสามศูนย์แต่ว่าน้องอุ๋งอิงบอกปานนี้แล้วมุ้เจ้าสีเสียไผน้องอุ๋งอิงบอกว่าสามสามมาแท้
แต่ว่าบัดที่นี่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องยอมรับพ่อใหญ่คำผาน
ว่า
ถึงแม้ว่าบางคนสิอายุหลายแล้ว แต่ว่าก็เก่งในเรื่องของการคำนวณคณิตศาสตร์เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ไปในโตหลายๆคนมีการสังเกตเด้
อืม อืม
อ่าบ่ว่าสิเป็นกิ๊บที่น้องใส่อยู่นี่ก็เป็นไข่ดาวเด้พ่อใหญ่ผาน
เออ
อ่าแล้วบัดที่นี่ไข่สามฟอง มีไข่แดงหกฟองจังซี่แหม
ออกมา
บางคนบอกว่าเก้าสามบางคนบอกว่าหกหกบางคนบอกว่าสามหก
อืม
หกสามสามหก
อืม อืม
จังสี่ก็มีคือกัน
เจ็ดกับหน่วยยุกิบบ่สิว่าจังสี่อีก
สิว่าจังสี่บ่
อืม
อ้าว
เอาเจ้าน้อยน้องคันแม่นคลิปต่อไปน้องตีแล้วแล้วแล้วเลยได้พี่น้องก็ทอดแล้ว
นั่นเห็นบ่ กิ๊บนี่ผมก็เป็นรูปไข่ดาวเด้อค่ะเพิ่นว่าอีกสองฟอง
หึ อืม อีกสองพร้อม
เป็นแปดได้บาทที่นี่
แปดสาม
นะ จะ
แปดหกหกแปดสามสามแปดหก
อืม
เออเออเข้าท่าว่ะ
กะสิพอดีโพดแม่นบ่ใส่กิ๊บมากก็ใส่กิ๊บเป็นรูปไข่ดาว
อืม อืม
บางคนก็บอกว่าสามสอง
สามสองก็คือสามหน่วยแฝดทุกอันสามหน่วยแฝดสองหน่วยแฝด
สามสี่ เออสามสี่ แต่ว่าบัดนี้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นผู้หญิงเด้พะยะผานผู้หญิงเพิ่นว่าน้ำสี่เด้บาดที่นี่
เออ น้ำซีจังได๋ข่อยบ่ฮู้ล่ะแต่ว่าข่อยเอาตามที่น้องอุ้งอิงว่านี่ล่ะ
แม่นบ่
สามสามคือสามสามจบลูกสาวบอกแล้วจบข่อยบ่ไปโสมของอื่นไผสิซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็บ่ซื้อซื้อตัวใดมักตัวใดก็ซื้อเอา
แล้วแต่ไผติ
เออแต่ว่าข่อยสิซื้อสามสามอืมจบบ่
นั่น เห็นบ่
อืม
บัดนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาคอมเมนต์อันนั้นอันนี้กันละเด้บัดที่นี่เถียงกันละเด้บัดนี้มันบ่แม่นสามสามเด้เพิ่นว่าเบิ่งดีๆเด้อเพิ่นว่ามันสามหกต่างหาก
อืม อืม อืม
จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่บ่เครียดบ่ซีเรียสว่าซั่นเถาะเป็นอีกหนึ่งคลิปอยากให้
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับจังได๋ล่ะพี่คำผานเพิ่นว่ารีแลกซ์ว่าซั่นเถาะเพราะว่าช่วงนี้ข่าวในวงการหมอร้องหมอลำรู้สึกว่าจะร้อนระอุพญาคำผานเขาว่าเบิ่งคลิปลูกสาวหลานน้องอีเพชรมาแพงพูนเห็นบ่ตาเพิ่นตีเมืองเกิ่งเลยสามสาม
รีแลกซ์รีแลกซ์ อืม ครับ ครับ อืม
สามสามจังสิแหม
ถึงว่าพอมาแทนวันนี้
มาแท้แต่เนาะ
แม่นอ่ะบ่สนับสนุนให้ผู้ใดเลยว่าสิเป็นใต้ดินบนดินอิหยังก็ตามพี่น้องข่อยบ่สนับสนุนทุกแนวทาง
เอา อืม อืม
โดยเฉพาะผมคือว่าผมพ่อเลย
อืม
อืม
บ่บ่เคยเรื่องสิบ่เคยพญาคำผานบ่เคยฟิวเงินบ่เคยฟิวออกพี่น้อง
ครับเพราะว่าผมบ่ทันได้จ่ายเขาผมซื้อไม่บ่ได้ครับ
อืม
<laughs> หลายงวดแล้วครับ
ต้องไปเคลียร์หัวเก่าก่อนว่าซั่นเถาะอ้าวเป็นจังไดพี่น้องมาบอกมื้อคืนจักหน่อยพี่คำผานมื้อคืนนี่เป็นจังไดอ่า
เออ อืม
เลิกตีสองสำหรับตลาดวิ่งสู้ฟัดพานทองชลบุรี
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับกันเหนียวแน่นคือเก่าถึงแม้ว่าช่วงบรรยากาศช่วงหัวแรงเนาะ
ครับ อืม
อาจสิมีฝนตกลงมาเนี่ยจักหน่อยสมกับว่าวิ่งสู้ฟัดอีหลีพยาพัน
ครับ
วิ่งสู้ฝนจังซี่แหม
อืม
อ่าแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็ไปให้กำลังใจกันหลายคือเก่าเบิ่งภาพบรรยากาศแล้วพี่น้องอ่าเห็นบ่นี่บอสโจออกมาโพสต์อยู่นี่แสดงแล้วฝนไม่มีเลิกตีสองตลาดวิ่งสู้ฟัดพานทองชลบุรีว่าซั่นเอฟ
อืม อืม
ซี แฟนคลับก็เข้ามาส่งกำลังใจหลายหลายมันๆครับ
อืม
มาแล้วจ้าว่าซั่นเถาะ
ฝนบ่มีจั่งใดตกก่อนแล้วก็ว่าจั่งซี้นะ <laughs> ฮะ
อืมแต่ว่าอีกอันนึง อีกอันนึงพญาคำผานอีกอันนึงก็น่าสนใจเด้
อิหยัง อันใดล่ะ
หนึ่งห้าศูนย์แหม
แม่นมาแต่ไสอีกล่ะ
เอาแอดมินแอดมินสาวน้อยร้อยห้าสิบคนนั่นเด้ประมาทบ่ได้คือกันเด้
โอ้ยอาสิหาเอาจำนั้นบ่เคยติดอยู่ข้างจอนั่นเด้ เอ็ม ร้อยห้าสิบนั่นเด้ทางจังซั่นพี่น้องเอาส่งมานกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดถือก็ถือว่าดีแก่นำเป็นเงินเทวดา
อืม
เออบ่แม่นว่าสิได้กันมาง่ายๆพี่น้อง
ดวงสีได้
บางคนซื้อมาตั้งแต่อันจบป หก
อืม
จนว่าเท่าเดี๋ยวนี้บ่ทันได้ถือจักเที่ยอยู่รางวัลที่หนึ่ง
ก็เลยเศร้าซื้อ
บ่บ่เซาสู้ต่อไป
บ่เศร้าสู้ต่อไปคือเก่าว่าซั่นเถาะ
อืมเจ้าของซื้อบ่ถือแล้วบัดตุยไปกลับมาบอกหมู่อีก
แม่นบ่
บ่ถือคือเก่า นั่นล่ะเขาเอิ้นว่าวาสนาเนาะ
ตุยไปแล้วยังมาหลอกหมู่อีกอยู่ติ
อืม
ยังมาบอกหมู่อีกอยู่แม่นบ่
น่ะเขาเอิ้นผีหลอกของแท้เอาเอา
เอา มื้อแลงเล่นอยู่ไสพญาผานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เล่นอยู่เทิงเวที
เล่นอยู่เวที
อืม
โอ้ยเนาะแนวใดอีกเนาะ
แล้วก็ฝากไปถึง เอฟ ซี แฟนคลับบางท่านเนาะพี่น้องเนาะมีการคอมเมนต์เข้ามา
แนวใด ว่า
เอ่อก็สิเอ่อเก็บไว้ถ้าปรับปรุงเนาะพี่น้องบางท่านก็บอกว่าเอาเนื้อเนื้อแน่เออจะเป็นว่าอหย่างมีแต่น้ำ
อืม อืม มีแต่น้ำขอเนื้อเนื้อ
ขอโทษนะครับ
แนวใดแนวใด
<laughs> น้ำอ้อยสดพี่น้อง
น้ำอ้อยสดจังไหนพญาผาน
ผมบ่เอาเนื้อ
อ๋อบ่บ่เอาเนื้อ
เจ้าซื้อน้ำอ้อยสดเจ้าสิเอาอันเนื้ออยู่บ่เอา
อ๋อมาคนละแบบ
มาคนละแบบ
มาคนละแบบ
บ่บ่เบิ่นมาคนละแบบหรอกขอเฮ็ดให้ซ้ำนี้
อืม เห็นแล้วตรงนี้บอกให้ปรับปรุงก็สิพัฒนาสิพยายามปรับปรุงอยู่ดอกแต่ว่า
ครับ อืมแต่ว่าข้าวมันหน่อยผมก็เลยฝอยไปหลาย
<laughs>
เอาคลิปนี้รีแลกพี่น้องแต่ว่าจริงจัง เออ
จริงจัง
แมนครับอ่าสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคิวงานเฮาบ่หาบ่ทันพอเดี๋ยวจังสิมาบอกคลิปรุ่นเด้อ
พอแล้วจังสิมาเว้า
ครับผมคลิปหน้า อืม
อืม
ครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ